เราได้คะแนนจากเกมคัดแยกขยะดีต่อเราและดีต่อโลกอะ
วันนี้ก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ นักศึกษาจากคณะ บัญชีและคณะโลจิสติกส์ของมหาวิทยาลัยศรีปทุมได้จัดกิจกรรม ดีๆ ให้กับนักเรียนในวัดหนองยางก็คือกิจกรรม แอล เอส ซี นักศึกษาบริการวิชาการสู่สังคมก็คือการมีส่วนร่วมของนิสิตนักศึกษาและนักเรียนของมหาวิทยาลัยศรีปทุมและโรงเรียนวัดหนองยางทำให้นักเรียนนะครับได้รับประโยชน์ในวันนี้เกี่ยวกับ การฝึกทักษะการคิดวิเคราะห์ และสร้างจิตสำนึกที่ดี ในสังคมต่อการรักษาสิ่งแวดล้อม และที่สำคัญก็คือนักเรียน ได้มีการคิดอย่างมีระบบ รวมทั้งได้ ฝึกสมาธิแล้วก็มีส่วนร่วมในสังคมโดยการใช้นวัตกรรมทางสังคมเข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในวันนี้นะครับก็จะเป็นประโยชน์สำหรับนักเรียนในวันข้างหน้าต่อไป
ทางมหาวิทยาลัยศรีปทุมนะคะก็ได้มาจัดกิจกรรมนะคะให้กับนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสามนะคะก็เป็นกิจกรรมที่เกี่ยวกับขยะเนาะแยกขยะการสร้างมูลค่าให้กับขยะคือสิ่งที่มองว่าเป็นประโยชน์กับนักเรียนในวัยนี้ก็คือการแยกขยะเพราะว่าเขาเนี่ยก็จะยังไม่ค่อยมีวินัยในการแยกขยะสักเท่าไหร่แต่ว่าทางโรงเรียนเนี่ยก็จะมีในส่วนของการ แยกขวดน้ำขวดน้ำพลาสติกเพื่อที่จะเอาไปนำไปขายนะคะเพื่อให้สร้างรายได้ให้กับนักเรียนซึ่งตรงนี้ทางมหาวิทยาลัยศรีปทุมก็มาเสริมในเรื่องของการทำบัญชีรายรับรายจ่ายแล้วก็การสร้างมูลค่าให้กับขยะนะคะนอกจากนี้ก็ยังมีกิจกรรมอื่นๆอีกนะคะไม่ว่าจะเป็นเกมเป็นเพลงอะไรก็แล้วแต่เห็นได้ว่าเมื่อกี้เมื่อสักครู่นี้คือนักเรียนทุกคนก็คือเอ่อ enjoy มากแล้วก็มีความสุขกับทั้งนักศึกษานะคะแล้วก็อาจารย์ของทางมหาวิทยาลัยศรีปทุมก็ขอขอบคุณนะคะโอกาสดีๆสำหรับโรงเรียนเล็กๆแบบนี้นะคะอยู่ห่างไกลเมืองแล้วก็ได้รับโอกาสดีๆนะคะจากทางมหาวิทยาลัยศรีปทุมที่ได้มาจัดกิจกรรมในวันนี้นะคะก็เออหวังเป็นอย่างยิ่งว่ากิจกรรมต่างๆแล้วก็ความรู้ที่ได้ไปวันนี้นะคะเด็กๆก็จะได้นำไปต่อยอดนะคะเพื่อเพื่อให้เขาเนี่ยได้ รู้คุณค่าของขยะแล้วก็รู้จากการแยกขยะให้เป็นขอขอบคุณทางมหาวิทยาลัยศรีปทุมมากค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกหนูคือตัวแทนนักเรียนจากโรงเรียนวัดหนองยางค่ะ วันนี้มีพี่ๆมาจากมหาวิทยาลัยศรีปทุมมาจัดกิจกรรมค่ะ มีทั้งกิจกรรมการจัดการจราจรแล้วก็การแยกขยะค่ะ วันนี้มีความรู้สึกที่สนุกมากค่ะ แล้วก็ได้ความรู้เรื่องการแยกขยะด้วยค่ะว่าถังไหนควรจะใส่ขยะอะไร แล้วก็ทำให้แยกขยะได้ถูกต้องค่ะ
ความรู้สึกที่ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ รู้สึกว่ามีความสนุกมากค่ะ แล้วก็น้องๆทุกคนในโรงเรียนก็มีความสุขด้วยเช่นกันค่ะ ทั้งได้รับความรู้และได้รับประโยชน์หลาย ๆ อย่างในทั้งสองกิจกรรมค่ะ จะนำความรู้ทั้งหมดนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน โดยการกิจกรรมที่สองที่เป็นกิจกรรมแยกขยะ จะไปใช้ในกิจกรรมในโรงเรียนที่เป็นถังขยะ หรือขยะภายในโรงเรียนที่เกลื่อนกลาดในโรงเรียน ส่วนกิจกรรมการจราจรใช้ในการบนใช้ในบนถนน หรือว่าบริเวณโรงเรียนที่มีการจราจรไปมาค่ะ
วันนี้พวกเราขอขอบคุณพี่ๆจากมหาวิทยาลัยศรีปทุม ที่ได้มาจัดกิจกรรมดีๆให้พวกเรา ไว้โอกาสหน้ามาจัดกิจกรรมดีๆให้พวกเราอีกนะคะ
ครับวันนี้ก็มาทำกิจกรรมนะครับที่โรงเรียนวัดหนองยางนะครับผมก็มีกิจกรรมเกมจราจรนะครับแล้วก็เกมแยกขยะ ซึ่งเกมจราจรเนี่ยน้องๆนะครับก็จะได้ทักษะในการเอ่อลำดับความคิดนะครับแล้วก็การทำงานเป็นทีมนะครับผมเพื่อที่จะเอ่อสร้างสรรค์นะครับแล้วก็ให้น้องๆครับมีกระบวนการคิดที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็แยกแยะขยะได้นะครับ
ค่ะวันนี้นะคะได้นำบัญชีรายรับรายจ่ายนะคะ บัญชีครัวเรือนมาให้ความรู้กับน้องๆ โรงเรียนวัดหนองยางนะคะ ก็คือให้เขาได้รู้ว่ารายรับรายจ่ายยอดเงินคงเหลือให้เขาได้รู้วิธีการทำรายรับรายจ่ายนะคะ ว่าเราต้องใช้เงินยังไง เก็บเงินยังไง รับมาเท่านี้ต้องจ่ายออกไปเท่าไหร่ มียอดเงินคงเหลือแต่ละเดือนนะคะ กิจกรรมครั้งนี้นะคะ ก็จะสามารถทำให้น้องมีความรู้แล้วก็มีทักษะนะคะ ในการใช้จ่ายเงินมากยิ่งขึ้นนะ รู้จักประหยัด รู้จักอดออมนะคะ ขอบคุณค่ะ